ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เรามีของส่งมาจากอังกฤษอีกแล้วนะครับ มีเพื่อนมาจากอังกฤษเราก็เลยได้โอกาสฝากสั่งนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นคอลเลคชันของ lego นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่ใช่เป็น lego ตัวเล็กๆที่เอาไว้ต่ออย่างที่เราชอบเล่นกันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สั่งได้เฉพาะที่อังกฤษเท่านั้น เพราะตอนแรกว่าจะสั่งจากอเมริกาแล้วก็ให้เพื่อนหิ้วกลับมา ซึ่งลองสั่งที่อเมริกาแล้วมันไม่ได้นะครับ ต้องสั่งที่อังกฤษนะครับ ก็คือจะเป็นเลโก้ของที่อังกฤษ แล้วก็ความวุ่นวายของเลโก้อย่างหนึ่งนะฮะ เวลาเราสั่งเนี่ยมันจะเช็คบัตรเครดิตกับที่อยู่ต้องตรงกันนะฮะ เราก็เลยต้องรบกวนเพื่อนที่อังกฤษนะฮะสั่งให้ เพราะว่าเขาจะดูว่าเออบัตรเนี้ยกับที่อยู่เนี้ยมันตรงกันหรือเปล่าถึงจะสั่งได้นะ มันจะใช้แบบว่า ชื่อเราสั่งแล้วก็ให้ ship ไปที่บ้านเพื่อนแล้วให้เพื่อนหิ้วกลับมาเนี่ยไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือต้องให้เพื่อนสั่งแล้วก็ให้เพื่อนเอากลับมาให้นะฮะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ของเพิ่งได้มาเมื่อวานก็เลยถือโอกาสรีบแกะรีบเช็คของเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox พร้อมๆกันนะครับ อ่ะไปเลย ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับจากเอ่อ Facebook นะที่มันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นเลโก้เป็นแบบเป็นคล้ายๆเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ นี่อันนี้ผมสั่งเข้ามาทั้งหมด สามเซตด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าในเซตที่สั่งเนี่ยมันจะมีของแถมด้วยนะฮะอ่ะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู ปึ๊บ นี่นะครับจะเป็นของแถมนะเป็นเซตคริสต์มาสนะครับนี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ นี่เป็นเซตคริสต์มาสนะครับ เป็นเซต อืมเป็น Limited Edition ด้วยนะนี่ อันนี้เป็นของแถมนะฮะก็คือไม่ใช่อันที่เราสั่งจริงๆนะครับอันที่เราสั่งจริงๆจะเป็นอันต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน คือตอนแรกที่เห็นใน Facebook อะนึกว่ามันใหญ่นะแต่ว่าสุดท้ายมันคือแบบมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้นี่เป็นชิ้นแรกนะครับ นี่ นี่อันนี้คือเป็นชิ้นแรกนะครับมันจะมีอย่างเงี้ยสองสีด้วยกันนะครับอันนี้เป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะครับไซส์มันจะเป็นสองคูณสี่กับสองคูณสองนะครับตัวนี้คือเป็นไซส์สองคูณสี่เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจกันมากขึ้นนะฮะอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ซึ่งทำมากับ lego นะครับเป็นแบบ เขาทำร่วมกันมานะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ Playful Living นะครับ โอเค มันจะมีขนาดเขียนไว้ด้วยนะ อันนี้ อ่า ไอ้เจ้ากล่องตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าความ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ แนวแนวกว้างนะครับ อยู่ที่ หกจุดสอง แล้วก็สูงอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัวแบบ สองคูณสี่ เดี๋ยวมาดูตัว สองคูณสอง นะครับ มันมี bubble อยู่ มันเลยสะท้อนแสงก็เลยยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันชัดๆ อ๋อ โอเค อ่า โอเค เราเข้าใจและเราสั่ง แบบ สองคูณสอง มาสองสีแหละ เออ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือ สองคูณสอง นะฮะ เห็นป่ะฮะ อันนี้เป็นสี Dark Oak อันนี้เป็นสี Oak Soap นะครับนะสีอ่อนกว่านะครับ อันนี้สีเข้ม มันก็จะเอาออกมาประกอบได้ ส่วนตัวนี้ของแถมแยกไว้ไกลๆก่อน ขออนุญาตมา แกะเจ้าตัว สองคูณสี่ ก่อนนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย imagination เฮ้ย งานคืองานดีนะครับ อันนี้มันเหมือนแบบเหมือนตัวสแตมป์ไฟอ่ะปึ๊บลงไปที่ตัวเลโก้นะครับ งานเก็บมาค่อนข้างเนียบนะครับ มันก็จะมีสักๆบ้าง แต่ตรงนี้ก็คือแบบ เนียบนะครับ มันก็จะมีขรุขระรู้สึกเหมือนมีเสี้ยนๆนิดหน่อยนะครับ อ่า บริเวณนี้ แต่คืองานค่อนข้างดีนะครับ มีบอกอายุไหมเนี่ย ขออนุญาตนะ ปกติเลโก้มันจะต้องมีแบบบอกอายุว่าอายุเท่าไหร่ถึงเล่นได้ อันนี้ไม่ได้บอกนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูจากกล่องเลยนะครับ อุ๊บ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 นี่ อ่ะ แล้วก็ นี่ครับกล่องข้างใน เป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่ ในกล่องมันยังดูดีเลยอ่ะ เออ ขออนุญาตรอข้างล่างก่อน อันนี้เขาบอกว่าเป็น Wood Collection นะครับ เฮ้ย ในนี้ดูแบบว่ามีรูปแบบอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าเราสั่งมาแค่สองแบบนะครับ สังเกตนะ มันจะมีแบบเป็นกรอบรูปอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ แล้วก็แบบมีชั้นด้วยนะ แต่เราไม่ได้สั่งมา เขาก็จะมีแบบพวกรายละเอียดของที่มาป้ายยาเราต่อเนื่องนะฮะ เพียบเลย เห็นป่ะ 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 แต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนนะ โอ้ แล้วมันมีแบบเป็นสีสีด้วยนะ เอาแบบเป็นทำสีด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกครับใน Facebook เราไม่ได้เห็นมา เราเห็นมาแค่แบบเป็นตัวที่เป็นไม้นะครับ ไซส์นี่ มันเหมือน กล่อง เล็กกว่ากล่องรองเท้าอีกอะเออ เดี๋ยวให้ดูแบบคนนึกไซส์ไม่ออกนี่คือไม้บรรทัดเนี่ยไซส์มันแค่นี้เอง นะครับ เนี่ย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  ปึ๊บ ไซส์มันแค่ประมาณนี้เองเห็นไหม เนี่ยเออมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับข้างล่างมันบุ๋มลงไปมันไม่ได้แบบว่าเป็น เป็นกลมๆเพื่อที่จะต่อกันได้นะครับแล้วข้างในก็เป็นลิ้นชักเปิดออกมานี่ นี่เป็นลิ้นชักเป็นไม้นะครับเฮ้ยแต่ทำงานมาเก็บ finishing มาคือแบบ เนียบมากแต่ว่าถ้าไถปุ๊บแล้วโดนเสี้ยนนี่ฮาเลยนะเออแต่เออไม่มีนะครับ แล้วข้างในก็ทำลิ้นชักมาได้ งานเนียบมากเลยนะครับ อืม คือมันแพงค่าลิขสิทธิ์แหละแล้วก็เป็นไอเดียของเขาเนาะเพราะว่าไอ้กล่องไม้อย่างเงี้ยคิดว่าทำไม่ยากหรอกก็คือมันเหมือนน่าจะคนละส่วนแล้วก็มีเป็นกาวเพื่อยึดแล้วก็มีเป็น เลโก้ตัวนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวแกะอีกสองตัวให้ดูนะครับ เอาเป็นสีเข้มก่อนละกันเพราะสีอ่อนแกะแล้วเนาะ นี่สีเข้มนี่นะครับ เปิดมาเป็นกล่องสีเข้มนะครับนี่ ข้างในก็คล้ายๆกันนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับ ขนาดเขาบอกว่ากว้าง หกจุดสอง สูง สี่จุดห้า แล้วก็ หน้าหน้าตัดมาครับ หกจุดสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูเห็นเห็นกันไปเลยนี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับอืม อ๋ออันนี้รายละเอียดนะครับอันนี้ ผลิตที่เวียดนามนะครับอือหือ อ๋อผลิตที่เวียดนาม แล้วอันใหญ่ล่ะเวียดนามไหม อ่ะเวียดนามเช่นกันนะครับ นี่ให้ดู รอบด้านนะครับเห็นป่ะมันก็จะมีเป็นชั้น ของเขาออกมา ลักษณะนี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาแกะอีกตัวหนึ่ง อันนี้แกะด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่ามันคล้ายกันแตกต่างกันที่สีเฉยๆฮึบอืม เรียบร้อยอ่ะ ขออนุญาต เอาแผ่นไม้นี้ออกก่อนนี่ไม่เกี่ยว นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ นะครับความเก๋ของเขาคือมันสามารถวางแบบนี้ แล้วก็แบบ นี้ได้นั่นเองนะครับ คุณจะแบบเปลี่ยนลูกเล่นยังไงก็ได้ในการจัดชั้นของคุณนะครับเหมือนคุณต่อเลโก้นั่นเองโห เนี่ยวางแบบเอียงเอียงเฉียงเฉียง แต่ว่าอย่างที่เห็นครับ มันร่วงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะมันแบบไม่ได้มีตัวล็อกเหมือนแบบตัวเลโก้ที่แบบเป็นหมุดกันพอดีนะครับดังนั้นแนะนำให้วางเป็นในลักษณะนี้นะครับในการใช้งานนะครับก็ดึงลิ้นชักออกมาได้ลักษณะนี้นะครับนี่ แบบนี้แบบนี้อ่า นี่ นี่แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ต้องลองหาเพื่อนที่อยู่ที่อังกฤษให้เขาสั่งให้นะครับ แล้วก็ให้เขาหิ้วหรือก็หาวิธีส่งมาให้ละกันนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ unbox ตัว lego นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ